บุญใหญ่ของทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีที่มีอยู่และก็ที่กำลังเปิดโอกาสให้เราได้มีส่วนร่วมในการมาร่วมทำบุญร่วมกับทางวัดได้ในช่วงนี้นั้นนอกจากจะเป็นบุญในส่วนของการเททองหล่อรูปเหมือนองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่โตนั่งเทศแสดงธรรมองค์ที่สองแล้วภายในวัดยังมีบุญอื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะบุญสร้างแท่นฐานสร้างอุทยานขรัวโตและก็การพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบเรียกได้ว่ามีงานบุญอีกเยอะแยะเลยนะครับที่จะให้เราได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันและอีกหนึ่งบุญที่อยากจะแนะนำเผื่อท่านใดที่ศรัทธาและก็พอมีกำลังที่อยากจะมาสร้างบุญบารมีใหญ่ให้กับชีวิตให้กับครอบครัวร่วมกับทางวัดจะได้มาร่วมทำบุญหรือร่วมเป็นเจ้าภาพกันได้แต่จะเป็นบุญอะไรบุญส่วนไหนนั้นไปติดตามกับท่านพระอาจารย์ประสงค์ ปริชาโนประธานสร้างอุทยานขรัวโตแห่งนี้กันได้เลยนะครับ
สาธุอาตมาภาพก็ขอเชิญชวนญาติโยมนะที่มีความศรัทธา กับองค์เทพโดยเฉพาะปู่เวสสุวรรณที่พระอาจารย์ จะทำเป็นลักษณะ ที่โยมเห็นใช่ไหมบุข้างบนเนี่ยจะเป็นโคมไฟกระบองเนี่ยกระบองของปู่เวสอ่ะ พระอาจารย์คิดว่าเออเราจะทำยังไงนะที่เชื่อมโยงกับหลวงปู่ด้วยก็เลยเออเราก็ทำปู่เวสอยู่ในแต่ละจุดรอบหลวงปู่ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังรอบเลยที่อย่างที่โยมเห็นนะเป็นโคมไฟด้วยตรงกระบอง แต่พระอาจารย์คิดว่าพระอาจารย์ทาสีเนี่ยมันซีดโยมทาสีทองซีดพระอาจารย์เห็นปิดทองคำหลวงปู่โตเนี่ยไม่ซีด ไม่ซีดและสวยงาม แค่เพิ่มเงินประมาณไม่กี่เท่าของการทาสีแต่ได้คุณค่าอย่างเนี้ยพระอาจารย์ก็ปิดทองคำ ปิดทองคำอันนี้มีเจ้าภาพแล้วแต่พระอาจารย์กำลังจะปิดทองคำองค์จะเล็กกว่านี้ย่อมกว่านี้จะเป็นเจ้าภาพองค์ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทอันนี้เป็นราคาที่ช่างตีราคาพระอาจารย์ทั้งหมดมีอยู่สี่สิบแปดองค์ตอนนี้มีเจ้าภาพแล้วสององค์ นะนั้นถ้าญาติโยมอยากจะร่วมบุญนะสร้างปู่เวสสุวรรณเนี่ยกับพระอาจารย์แต่เป็นเนื้อ แผ่นทองคำคือแผ่นทองคำเปลวโยม หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเนี่ยจะรวมทั้งค่าของค่าแรงอยู่ในนี้เลยจ้ะเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปดูเป็นสำเร็จรูปแบบนั้นเลยตอนนี้ปิดมาแล้วสี่องค์เพื่อให้ญาติโยมเห็นว่ามันสวยงามแบบไหน
ยังกองอำนวยการสถานลานบุญลานกุศลของทางวัด
ลำดับต่อไปก็ไม่นี่แล้วนะที่จะปิดประตูองค์ใหญ่ๆ
เจ้าเข้าเจ้าของช่วยพระอาจารย์ของเราปูพื้นให้แล้วเสร็จนะครับก็
นะจ๊ะโยมจ๋าใครจะติดพุ่มผ้าป่าก็มาได้นะจ๊ะ
หลังจากที่พระอาจารย์นำศรัทธาญาติโยมปิดทองคำ หลวงปู่โตพรหมรังสีองค์ใหญ่สำเร็จไปแล้วหลวงปู่ทวดก็สำเร็จแล้วแล้วหลวงปู่องค์ต้นแบบก็สำเร็จแล้วปู่เวสสุวรรณองค์ใหญ่ก็สำเร็จแล้วตอนนี้พระอาจารย์กำลังพาโยม มาปิด ทองคำปู่เวสสุวรรณแต่นี้จะเป็นโคมไฟโยมอันนี้จะปิดทองคำเรียบร้อยแล้วก็จะ พ่นเคลือบ ยี่ห้อดูปองเพื่อ การการจับจะได้ไม่เป็นรอยนะจะถามว่าพ่นสีเคลือบเนี่ยมีผลดียังไงแล้วมีผลเสียไหมมีผลเสียอาจจะทำให้ความแวววาวของทองคำมัน drop ลงไปนิดนึงแต่มีผลดีคือว่าจับต้องถูเถอได้ ไม่ไม่เป็นรอยแต่ถ้าเราปิดทองคำแล้วเราไปจับ ไม่โดยไม่ได้เคลือบสีเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วเลยลายนิ้วมือนั้นพอเราเคลือบมันก็จะ drop ลงนิดนึงความแวววาวแต่จะคงทนด้วยถาวรเบื่อใคร เอาดอกไม้มาวางเนี่ย ก็จะไม่แห้งติดแล้วก็จะเสียหายเรื่องแผ่นทองคำเปลวเราก็สามารถเช็ดได้ นี่ถึงได้เคลือบถึงจะนั่นให้ญาติโยมเนี่ยเป็นเจ้าภาพองค์ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทมีทั้งหมดสี่สิบแปดองค์รอบเลยนะตอนนี้มีเจ้าภาพแล้วสององค์มีแล้ว มีเจ้าภาพ แล้วสององค์ตอนนี้เหลืออีกทั้งหมดสี่สิบหกองค์ นะก็ขอเชิญชวนญาติโยมนะจ๊ะที่มีความศรัทธา องค์ปู่เวสสุวรรณหรือมีความศรัทธาหลวงปู่โตที่เราจะถวายปู่เวสสุวรรณที่เป็นโคมไฟมาเป็นปู่เวสสุวรรณปิดทองคำ ก็ติดต่อพระอาจารย์ได้นะจ๊ะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สามก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกันนะจ๊ะสาธุเจริญพรจ้า
ทุกท่านก็นะครับมีความปลาบปลื้มได้ทำบุญอย่างเต็มที่ได้สร้างความดีกันอย่างเต็มความสามารถ นามสกุลจงอธิษฐาน เด็กก็ตกแต่งข้อทองให้เป็นองค์หลวงปู่
ไปเกิดใหม่ในชาติหน้าหาลำบากวันนี้เราได้ฝากบุญไว้ไม่ไกลหลง ได้เพราะบุญหนุนกับดีที่จำนงจะส่งสู่สวรรค์นิพพานทอง
เอาเอเจริญศรัทธา